เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะผมก็ ต้อนรับเข้าสู่เกม Ares Virus กันอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ก็หลังจากที่เหมือนจะห่างหายไปนาน แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะก็กลับมาอีกครั้งแล้ว ก็ สำหรับใน ครั้งนี้เราจะไปตีบอสกัน โอเค ซึ่งผมไปทำการเปิดจนไปถึงบอสไฟจากคลิปนั้นนะจำได้ไหมที่ผมแบบว่าเกือบตายอ่ะ ไปวันนี้จะไปเล่นมันคืนกัน เราจะทางด้านของธนูพิษไปเลยนี่มันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ไงไป Let's go ในทางด้านของอาหารเราจะเอา debuff ที่โจมตีแรงๆไปสัก4อันแล้วก็ยานี่เอาแบบมหาศาลไปเลยนะ ไม่ไหวเว้ย เราต้องเอาไปแบบมหาศาลเลยเนี่ยผมฟาร์มมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะ โอเคสักประมาณนี้น่าจะพอมั้งถ้าไม่พอก็ เอ๊ะ แต่ผมว่าเอาไปเพิ่มอีกดีกว่า โอ้โหเฮ้ยแทบเต็มช่องแล้วผมว่ามันเกินไปหน่อย แล้วผมอาจจะเอาลูกกระสุน ไปเพิ่มสัก สองขีดดีไหมอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อโอเค แล้วก็ โอเคไกลขึ้น ผมว่า ไปเราไปกันเถอะ ไปสู้บอสไฟกัน ก็จากคลิปที่แล้วที่ ให้ดูนะว่ามันเป็นบอสไฟเลยนะ แบบ ไฟท่วมตัว ไม่ไหวเว้ย มาเรามาล้างแค้นแล้วเราพร้อมแล้วตอนนี้ผมพร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะ อาวุธ แหมเดี๋ยว ก่อนอื่น ขอ กินก่อนเลย debuff การโจมตี อยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้ว เนี่ย เฮ้ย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 โอ้ย โอเคโอ้ยโอ้โห กระสุนในนี่แทบไม่มีความหมายเลยกระสุนพิษไอ้กระสุนไฟเนี่ย เฮ้ยลบ โอ้ยโดนผมโดน เฮ้ยอุ้ยระเบิด แย่แล้วแย่แล้วระเบิด เฮ้ยเนี่ยเราพร้อมจริงเหรอวะ โอ๊ยโอ๊ย เออเราพร้อมไม่จริงอะเราพร้อมไม่จริง เราพร้อมไม่จริงเราไม่พร้อมเลยเฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยแย่แล้ว โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ยังชิวอยู่นะโอ๊ย มา มา มาเฮ้ยแย่แล้ว เดี๋ยวขอกิน ขอใช้ยาแป๊บ โอเคโอเคโอเค มา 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 เฮ้ยแย่แล้ว โอเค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 เราพอรู้ทริคมันแล้ว โอเค นี่กูฟาร์มกระสุนมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ โอเคโอเคลบลบลบโอเคโอเคมา พอรู้ทริคแล้วเว้ยโหแต่เลือดเราแบบ แห้งจัดเลยอะ นี่อ่ะ ฮึบนี่ โอเคเลือดมันเหลือ 2,000 ฮึบ การโจมตีด้วยไม้หรือตะบองนี่ไม่ได้ผลเลยนะ แย่แล้วแย่แล้วมา อุ๊ยหิวโอเค โอเคฮึบหลบ โอ้ย โอเคมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว โอ้ เฮ้ยตายสักทีอ่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายาที่เอามานี่ไม่มีความหมายเลยนะหากเราแบบไม่ได้ใช้แบบฉุกเฉินจริงๆซึ่งมันแย่ โอเคมาดูสิเอ็งมีโอ้ แบบเป็นขวาน แล้วก็ขวานระดับ4ดาวซึ่งอันแท้จริงเราก็มีแล้วไม่ใช่เหรอวะไอ้ขวาน4ดาวเนี่ยผมมาจากไหนผมก็ลืมไปแล้ว โอเค โอเคโอ้โอเค มาเราได้แล้วน้ำมัน คิดว่านะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเปิดเมืองโน้นเลยนี่ไง นี่ไงดีเฟลจริงด้วยโอ้ เราก็จะสามารถไปเปิดเมืองนู้นได้แล้วนะดูดิมีอะไรอีกไหม โอ้โหคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว ธนูไฟเอามานี่ไม่มีความหมายอะไรเลยนะเพราะว่ามันกันไฟได้โอ้โห แย่มากเลย โอ้โหเพิ่งจะรู้นะเนี่ย โอเคที่เหลือตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เอ้ยเดี๋ยว ตรงนั้นคืออะไรขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเมืองไอ้นี่กันเลย โอเคเราออกมาจากตรงนี้ แล้วตรงนี้คือ อ๋อเราค้นไปแล้ว ที่เรามาเสี่ยงตายค้นในตอนนั้นนะ โอ้โห ล้มบอสไฟมันยากแต่ว่า หนักหนามากเลยอะ อ้าวที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ้าว หลงไฟแล้ว เราต้องมาทางนี้ใช่ไหม โอเค ใช่แล้ว ก็เราก็จะสามารถไปที่นี่ได้นะ ที่อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ผมว่ามันเป็นท่าเรือนะ ก็ ผมมาดูไว้แต่ก็ไม่ได้อัดไว้นะ ซึ่งมันก็มีพวกตัวประหลาดเยอะแยะเลย แล้วเราก็เจอนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง โอเค นี่เพื่อนเรา น่าจะเป็นเพื่อนเรานะที่ตายไปเนี่ย พวกหน่วย OFT นี่ไง เราเจอเจ้านักวิทยาศาสตร์ โอเค เราจะ ไปกัน โอ้ เพื่อนเราเป็นอะไร นอนกันหมดเลย โอเค ไปไปไป let's go เราไปเอาเรือ นะครับผม เราเอาน้ำมันมาแล้วเราก็จะไปเอาเรือกัน ไหนว่าเรือเรา นี่ไง ดูซิใช้ได้ไหม เอ้า ต้องใช้อีกอันนึงเหรอ เอ้าเฮ้ย แล้วจะไปหามาจากไหนกันเนี่ย อีกอันหนึ่งเหรอ เอ้าผมคิดว่าได้แล้วนะ โอ้โห หน้าแหก มาให้หน้าแหกเลยนะเนี่ย ตรงนี้นี่มีอะไรสักอย่าง หรือจะเป็นน้ำมันอีกจุดหนึ่งวะ ป้าน่ะ ใช่เหรอ อ๋อ หรือเราหยิบไปแค่อันเดียววะ <laughs> ขอไปดูก่อนสิ เฮ้ย ถ้าหยิบมาอันเดียวนี่ผมหัวเราะกากเลยนะเนี่ย บ้าไปแล้วเว้ย หยิบน้ำมันมาแค่อันเดียวเหรอ ทั้งที่มันมีให้2อันใช่ไหม ผมว่าใช่แน่ๆเลย แย่และหน้าแหกแน่นอน อ้าว ก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ตรงนี้ ไหนอะ อ๋อ ตรงนี้มีรู มีรูแล้ว แล้วไงต่อ คือมันมีอะไร อ๋อ ออกไปไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้เก็บ ซุกไว้หรือเปล่า โอ้ยเหนื่อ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 ย อ้าวก็ผมหยิบน้ำมันไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันยังจะมีอะไรเหลืออยู่อีก ขอเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นเป เนี่ยในแผนที่มันบอกว่าตรงเนี้ย เนี่ย กดผิดโทษ ข้างบน หรืออันนี้ ก็หยิบไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะ แล้วสรุป เรากำลังหาอะไรอยู่เนี่ย นี่ไงเราก็ฆ่าตัวนี้ไปแล้วอ่ะ หรือในกระเป๋า แล้วไอ้คีย์นี่มาจากไหนวะ หรือเราต้องทำขวาน แต่ว่ามันก็ไม่นั่นนี่หว่า แล้วผมต้องทำไงเนี่ย มันให้ทำอะไรกันแน่เนี่ยสรุป ก็ไม่เห็นทำอะไรเลยแล้วเราสรุปต้องไปตรงไหนอะ หรือข้างบน ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ไปไม่ได้อีกโอ้ติด ก็ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ผมคิดว่าเราน่าจะ ไม่มีอะไรนะ โอ้โห อาหารเราก็เอาอะไรมาเนี่ยแย่ แล้วสรุปเราต้องไปทางไหนกันวะ ฮะ หรือตรงนี้หรือข้างบ้านมีกล่อง ขยะอยู่ ใช่หรือเปล่า เอาไปไม่ได้ หรือว่าเราต้องไปเอาของอีกจุดที่ตรงนี้ครับ ฮะตรงนี้ป่ะ ดีเซล เราต้องเอาอะไรกันแน่เนี่ย เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวผมว่าผมรู้แล้ว มีที่ นี่ไงจริงผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นดีเซลอีกที่หนึ่งนะ ที่เราจะต้องไปเอาสรุปก็คือ เราได้ดีเซลมาแค่ แกลลอนเดียวนะ ก็อีกแกลลอนหนึ่งก็อยู่เมืองนี้ โอเคไปกัน มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ ยาเราก็มาเอาพร้อมกระสุน นี่ก็พร้อม อาวุธ พร้อมจริงเปล่าวะ ไม่รู้สิ โอเคมา เจอคนก็ต้องลองแล้วงานนี้ เอาให้นั่นหมานี่ โอเค ลองกับหมาเอา ลองกับหมาก่อนเลย ลองกับหมา ลองกับหมา โอเค เสียงหมาทรมานมาก โอเค ขอกิน ข้าวแป๊บ เราเอายามาเยอะมากเลยนะ ตรงนี้คือ อ๋อ โอเค เป็นเพียงแค่หนึ่งประตู โอเค มา มาสิ มาสิปะโถ เหมือนจะแหลกหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ เฮ้ย หวังว่ามันคงจะมองไม่เห็นนะ <laughs> เอ้ย มันมองไม่เห็นจริงด้วย โอเค เราจะเลาะกันไปถึง เฮ้ย มันเห็น อือหือ อือหือ เดี๋ยว โอเค อันนี้บวก damage อันนี้สำคัญ ไหนว่ามันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ เราเข้ามาแล้ว โอเค โอ้โห นั่นไงล่ะ แย่แล้ว แล้วมันก็เก่งธนูด้วย เฮ้ย นั่นไง มา มาสิ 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 โอ้ย เหนื่อย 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 ขอพักก่อน โอเค มาสิ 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 เอ้ย ติดพิษ ติดพิษ ขอกินยาแป๊บ ยา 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 โอเค เรียบร้อย นี่ นี่ เฮ้ย ตีไม่เข้า ตีไม่เข้า โอเค บอสธนูก็ต้องสู้ด้วยธนู เราต้องการฮิว แย่แล้วติดพิษ ติดพิษ เฮ้ย ติดพิษ อย่าพึ่งนะ มาสิ มาสิ เฮ้ย กับดัก เฮ้ย มันมีกับดักด้วย แย่แล้ว เฮ้ย เรียกพวก โอ้โห เฮ้ย แน่จริงอย่าเรียกพวกดิวะ เฮ้ย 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 ใจเย็น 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 เราคุยกันได้ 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 เราคุยกันได้นะ ปัดโธ่ โอ๊ย อ๋อ พวกนี้ไม่เป็นไร มาสิปะโถ โอเค ขอปั๊มยาแป๊บหนึ่งเลย ไอเวนพวกนี้นี่ ยาที่เอามาใช้นี่ได้ผลนะ ได้ใช้แล้ว หวังว่าเลือดมันคงจะไม่รีนะ ถ้าเลือดรีขึ้นมานี่ โอ้โห เลือดรี แย่แล้ว เฮ้ย แล้วจะชนะมันยังไงเนี่ย เฮ้ย แย่แล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ย กระสุนไฟ โอ้โห ไม่ได้ผลอะไรเลย เฮ้ย แย่แล้ว อย่าตายนะ อย่าตายนะ เฮ้ย แย่แล้ว อย่าตายนะ อย่าตายนะ เฮ้ย กระสุนไฟไม่ได้ผล ไม่ได้ผล โอ๊ย อย่าตาย อ้า เราไม่พร้อมว่ะ เอ้ย ผมไม่เคยเจอบอสตัวนี้เลยนะ เราไม่พร้อมว่ะ แย่มากเลยอะ โอ้โห แล้วก็เหลือแค่79นัด เฮ้ย จะไปชนะมันยังไงอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าเอาไม้ออกก่อน ไอ้ ไม่ไหวว่าผมว่าน่าจะต้องใช้ไม้เนี่ย 260 damage 260หรอ โอ้โห มันน้อยกว่านี่อะเอ้ย แต่มันตีไม่เข้าเลย เมื่อกี้เนี่ย บ้าเอ้ย เฮ้ย แข็งแกร่งเกินไป หรือเราจะเอาคอร์สไอ้นี่ไปใช้ว่าหน้าไม้ คือที่ผมใช้ไอ้เนี่ยมันคือมันเพิ่ม damage อะ เอาไงดีวะ โอ้คลิป18นาทีด้วย เอาเป็นว่าพอเท่านี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยว ผมจะตัดแล้วก็ไปไอ้นี่เลย เดี๋ยวจะ คิดหาทางดูอีกทีว่าเราจะชนะมันยังไงนะ ก็ไม่รู้สิจะเอามันลงยังไงดีวะเนี่ย รู้สึกแย่เลยอะ หรือเราอาจจะแค่ไปฟาร์มก่อนก็ได้ โอเค ก็ไว้เจอคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> ไม่ไหว แล้วไม่ไหวว่ะ แย่มากเลย โหยา ยา โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ <laughs> สำหรับการตีบอสตัวแรก 1 ใน 2 แย่ว่ะ โอเค ไปละ